สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้อง เกษตรกรผู้เลี้ยงสุกรนะครับหรือว่าผู้เลี้ยงหมูนะครับเนาะ ก็ มื้อนี้อยู่กับผมปรวรรต ชาแนลนะครับเนาะ เจอกัน เวลาประมาณ 17 นาฬิกานะครับเนาะ 7 นาฬิกาวันที่ 10 มกราคมนะครับ 2568 มื้อนี้นะครับเนาะก็ ไม่ได้เจอกันนานนะครับ วันนี้ อัปเดตราคาหมูนะครับ อัปเดตราคา นี่นะครับ ราคาประกาศนี่ประกาศบ่แม่น ตลาดกลางนะครับเนาะจะเป็น เถ้าแก่ ซึ่งจะเป็นเถ้าแก่ผู้ที่ ขายอาหารสัตว์เนาะครับ หรือว่าเพิ่นสิ จับคืนให้เราเนาะครับเนาะ มื้อนี้เพิ่นก็ประกาศอยู่ ราคา 71 นะครับ 71 บาทเนาะครับเนาะก็เป็นราคาที่ น่าพึงพอใจหลายๆพื้นที่อาจน่าจะ ขึ้นแล้วนะครับเนาะ หลายๆพื้นที่อาจจะ ยังตรึงราคาอยู่นะครับ แต่ว่า ราคาอาหารสัตว์วัตถุดิบ ต่างๆก็ หลายๆยี่ห้อนะครับ หลายๆแบรนด์ก็ เห็นว่าลงกัน แล้วนะครับเนาะก็สำหรับอาหารสัตว์ นะครับ 71 บาท บางพื้นที่ก็มี 72 73นะครับเนาะก็แต่ว่าเถ้าแก่ผมก็เพิ่นประกาศอยู่ 71 บาทนะครับเนาะก็ยังดีนะครับ มองเห็น7หลัก 7แล้วนะครับ มองเห็นตัวเลขที่เป็น หลัก 7หลัก 7นี่คือ7เลย70 บาทเนาะครับเนาะ ก่อนช่วงเทศกาลปีใหม่ก็ยังอยู่ 66 68จั่งซี้นะครับ หลังนี่น่าจะ หมูขุนค่อนข้างจะบ่ ค่อนข้างจะอึดนะครับเนาะหรือว่าบ่ค่อยมีจับ ทีนี้ พวกเขียงพวกหยังเพิ่นก็สู้ราคากันเนาะครับ ประมาณนี้ แต่ว่าเพิ่นก็ ต้องการหมูนะครับ แต่ว่าหมู ผลิต หมูกับ ความต้องการของผู้บริโภคนั้นน่าจะบ่สัมพันธ์กันเนาะครับเนาะ ช่วงนี้ก็ยังดีครับ 70แต่ว่าที่สำคัญน่ะหมู บ่มีขายเนาะครับเนาะช่วงนี้ ก็ จะเป็น เรื่องโรคเข้ามานำแหน่นะครับ เพราะว่าโรค ASF หรือว่า ผมอาจจะ เว้าบ่ถูกนะครับ หรือว่าอหิวานะครับ อหิวาแอฟริกาเนาะครับเนาะ อหิวาแอฟริกาเข้ามาอีกแล้วนะครับ ในพื้นที่ของผมก็มี เห็นกันแหน่ ที่เห็นๆเลยคือฟาร์มอยู่ ในตำบลใกล้เคียง ตำบลใกล้เคียงผมอยู่เนี่ยครับ มีฟาร์มหนึ่งเนาะครับ คือว่า ปศุสัตว์เพิ่นแจ้งมาเนาะครับ ก่อนเพิ่นจะมา ลงพื้นที่คือผมจะไปเฮ็ด มาตรฐาน GMM เนาะครับเนาะ แล้วก็ทำการ เสียภาษี เฮ็ดเรื่อง ใบขออนุญาตในการเลี้ยงสุกรเนาะครับเนาะ ก็เป็นการ จะเฮ็ด ให้เป็นเรื่องเป็นราวเนาะครับ คือว่า บางเทื่ออนาคตมีการฟ้องร้องอิหยังประมาณนี้ เรื่องกลิ่นเรื่องอันนี้นะครับ เราก็จะได้สบายใจเนาะครับเนาะ แต่โดยปกติแล้ว เพิ่นจะให้เฮ็ด ใบอนุญาตคือ การเลี้ยงโดยปกติแล้วเพิ่นเว้าสู่ฟังเนาะครับเนาะ ก็ การเลี้ยงแม่พันธุ์อยู่ที่ 90 ตัวนะครับ 90 ขึ้น แล้วก็หมูขุนอยู่ที่ 500 ตัวเนาะครับเนาะ อันนี้เพิ่นจะบังคับเลยนะครับ บังคับให้เราเฮ็ดเลย เพราะว่า พวกนั้นมันจะมีการ เกี่ยวแก่กับกลิ่นแล้วก็มลพิษเนาะครับเนาะ ทางอากาศ การเฮ็ด มาตรฐาน ฟาร์มหรือว่าใบขออนุญาตพวกนี้ จำพวกนี้ เพิ่นจะมี ข้อบังคับอยู่ คือเราจะใช้น้ำเนาะครับเนาะ ใช้น้ำแล้วก็มี หนึ่งก็มีบ่อ เก็บน้ำเสียเนาะครับเนาะ หนึ่งมีบ่อเก็บน้ำเสีย แล้วก็ มี โรงเรือนที่ถูกต้อง นะครับ การเลี้ยงที่ ถูก แล้วก็มี รั้วรอบขอบชิดเนาะครับเนาะ แล้วก็ อาจจะมีเรื่องของการ เอาง่ายๆว่าเป็น ฆ่าเชื้อนะครับ จุดฆ่าเชื้อก่อนเข้าโรงเรือนเนาะครับ หรือว่าก่อนเข้าฟาร์มเรา มันจะมีจุดหนึ่งก็คือจุดเข้านอกรั้วเนาะครับเนาะ แล้วก็จะมีอีกจุดหนึ่งคือก่อนเข้าโรงเรือนเราเนาะครับเนาะ ก็อาจจะมีการ มีถังขยะเนาะครับ มีถังขยะ มีฝาปิดอย่างมิดชิดเนาะครับ เรื่อง การไปทำ แล้วก็เพิ่นจะออกมาตรวจนะครับ แล้วก็ อันดับที่สอง อันดับต้นๆคือเราจะไปลงทะเบียน กับปศุสัตว์เนาะครับเนาะ ไปแจ้งว่ามีหมูขุนจักแม่พันธุ์จักโตพ่อพันธุ์จักโตแล้วก็หมูขุนจักโตประมาณนี้นะครับ ก็เราจะไป ลงไปขึ้นทะเบียนนั่น ปีละหนึ่งครั้งเนาะครับแล้วก็ ลงทะเบียนจาก ปศุสัตว์แล้วเราก็เข้าไปหา หน่วยงานเทศบาลเนาะครับเนาะก็ไปขออนุญาตเพิ่นว่า ไปขออนุญาตเสียภาษีเนาะครับ เราก็จะได้ใบมา ภาษีโรงเรือนเกี่ยวกับการเลี้ยง นี่จะอยู่ปีละ500 บาทเนาะครับเนาะ ค่าธรรมเนียม500 บาทต่อปีเนาะครับ บ่น่าสิจำกัดว่าเราเลี้ยงจักแม่นะครับ เพราะว่าใบขออนุญาตนี่มันจะตายตัวอยู่แล้วว่า ต่อปีเนาะครับแต่ว่าเราต้องต่อ ภาษีต่อปี500 บาทเนาะครับ ก็เพิ่นก็จะให้มาใบหนึ่งมาติดไว้ ติดไว้แถว นำโรงเรือนแถวคอกเราให้เห็นเวลาคนเข้ามา เวลาหน่วยงานเพิ่นเข้ามาตรวจให้เพิ่นเห็นได้ชัดเจนเนาะครับเนาะ เหมือนกับเป็นกะไอ้ป้ายภาษีรถ กระบะนั่นล่ะครับติดให้เห็นชัดเจนเนาะครับเนาะ ผมก็ได้ไปเสีย ภาษีแล้วแล้วก็ไป ยังจะเข้าไปปศุสัตว์อีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ พอเสร็จจากปศุสัตว์แล้ว1 เดือนต่อมาเพิ่นก็จะมาตรวจคือ มาตรวจเก็บ ตัวอย่าง ไปตรวจหาโรคนะครับอยู่กับเพิ่น อีก1 เดือนเพิ่นจะเข้ามาตรวจคือจะเอา ตัวอย่างน้ำลายเนาะครับไปตรวจหาโรค ว่าหมูเราปลอดภัยบ่นะครับแล้วก็ จะมี หน่วยงานเพิ่นออกมานะครับคือหน่วยงานเทศบาลหน่วยงานปศุสัตว์เนาะครับ นั่นจะเป็นหน้าที่ของเพิ่นนะครับ เราเลี้ยงประมาณนี้เราก็จะ หลาย ในภายใน อำเภอบุณฑริกนี่ก็หลายเจ้าที่ไปเฮ็ดแล้วนะครับ พวกผู้เลี้ยงหลายๆของเพิ่นคือเพิ่น ต้องเฮ็ดไว้นะครับป้องกันตัวเองไว้นำ หากมีการร้องเรียนเกิดขึ้นเนาะครับเนาะจะได้สบายใจ แต่ว่าราคาหมูก็ยัง ราคาก็ น่าจะปรับขึ้นอีก กว่านี้อยู่จักหน่อยนะครับเพราะว่า ได้ข่าวแว่วมาว่าปีนี้น่าจะถึง น่าจะเห็นเลข8นะครับเนาะ โดยประมาณนะครับแต่ว่าผมก็บ่ได้การันตีว่ามันจะถึงหรือบ่แต่ว่า อยู่ใน70-80นี่ก็ยังดีนะครับ ลูกหมูก็บ่มีนะครับ ช่วงนี้ก็ถามหากันแหน่ ลูกหมูนี่จะจำหน่ายกันอยู่ที่ 1,300 ถึง 1,600 บาทเนาะครับเนาะ แล้วแต่น้ำหนัก ว่ากันที่น้ำหนักไปเลยนะครับ ช่วงเย็นๆ เราก็มาให้อาหาร มาให้อันนี้นะครับพี่น้อง ก็เป็นการให้ นี่ให้ไปเลยครับ ตัวนี้น่า ชุดนี้น่าจะออกเดือนประมาณเดือนกุมภาเนาะครับ มกรา กุมภา ประมาณปลายเดือนเนาะครับ รอราคานำนะครับพี่น้อง แต่ว่าก็คือช่วงนี้อากาศก็ค่อนข้างจะเย็นนะครับ ตอนกลางคืน เย็นก็มีลมประปรายเนาะครับเนาะ ประมาณนี้เนาะครับพี่น้อง สวัสดีครับ